นี่แหละพี่น้องบัดนี้ ตาใหญ่อยู่เด้อนี่ ดอกงามอยู่เนาะมือสองก็ได้ วันที่สอง ไปเก็บเห็ดมือสอง สองกระตา สวัสดีพี่น้องรสคนบึงกาฬอีสานพาม่วนมื้อนี้มามื้อที่สองพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็หาเบิ่งแต่ว่าก็พอแล้วนี่ พอแล้วอีก นี่ดอกน้อยมัน แต่ว่า คนหลายหลายพี่น้องเอ๋ยจักข่อยสิได้เห็ดบ่บูมื้อนี้ หาไปหาเบิ่ง ดอกก็งามอยู่พี่น้อง มามื้อที่สองปลา อันนี้ปลามัน วันที่สอง ขออนุญาต หาต่อกันเด้อพี่น้องเอ๋ยหาก็มาหอดป่าเห็ดมาไก่โพด5 โลพุ่น เบิ่งมันหลีดูพี่น้องเบิ่งมันหลีดู พูดอะ ดอกงามคักดอกนี่ เบิ่งมันหลีดูพี่น้อง เฮ้ย พี่น้องมันหลี โอ้ย พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย คู่กันลองซอง เก็บแต่เห็ดหลายกับหลังมือดำเบิดแล้วพี่น้องเอ๋ยพูดอะ ดำเบิดแล้วล่ะผู้ค้านี่ แต่ว่าก็มาเก็บให้เบิ่งคือเก่า เฮ้ยดอกนี่ ดอกนี่บาน ดอกนี่บานพี่น้องดอกนี่บาน นี่ ตานี้ได้หาดอกพี่น้อง เอามองละหาดอกกับปันไดเนาะหาไปเรื่อยๆเนาะ เอา พี่น้องเบิ่งหัวแหล่เอ็นเอ็นอยู่ อัน สะอวนดอกนี่หั่นนะก็สิว่าเนาะ เห็นไหม นี่แม่นี่แม่ พูดอะ นี่ละดอกมันเป็นแต่เสียบดอกมันเสียบนี่แหละพี่น้องเอ้ยต้มแล้วบานเพ้อเว่อเพ้อเว่นี่ เนาะ จุ่มนี่บ่เสียบดอกบ่ค่อยมักวะ งามอยู่พี่น้องจังซี่แต่ว่าถ้าแกงแล้วสู้ดอกบานๆบ่ได้เนาะ พี่น้อง มันหลีดูมึงมันหลีมันหลีคน มันขาบัดนี้ปุ๊บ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  ขี้ดินทรายพี่น้องเอาง่ายอยู่ขี้ดินทราย 2 4 5 6 7อัทละซ้ำนี่พี่น้อง มันเป็นหมู่เนาะ นี่ไหมนี่นั่นมันเสียบนี่ โอ้นี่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 จังสิแกงเสียบเด้อนี่ เอาขออนุญาตปาดขาอีกก่อนพี่น้องเอ๋ย พี่น้อง ดอกซ้ำนี่ มันเป็นขี้ดินทรายเลยพี่น้องมันก็เลยหาง่ายเห็นปะ เป็นขี้ดินทราย พี่น้อง อย่าไปยากน้ำรถนะ จุ่มแล้วซ้ำนี่ก็ดีแล้วเนาะพี่น้องเอ๋ย เพราะว่ามันเป็นมือที่สองแล้ว มือแรกนี่เว้ย มือสองก็ พอมีให้เก็บอยู่ เอาตัดขาอีกต่อไป พออีกแล้วพี่น้อง มันอยู่ดู ฮึบ ฮึดอะ เฮ้ย หนึ่งดอก ต่ออีก มันอยู่มันอยู่ สอง นี่ หุ่นสามอีก นั่นนะพี่น้อง มันจะไปไหน แค่นี้แค่นี้ เห็ดเด้นี่เห็ดเด้นี่ เห็ดเด้นี่ หมดแล้วบ่
มันอยู่ไหนรถมันอยู่น้ำใหม่น้ำต่อมันบ่มีไผ
เอาบัดนี้ ตัดขาต่ออีกโอ้ยดอกนี่เนาะอ่อนซอดดอกนี่นะ อันนี้ก็บ่ถือว่าเฒ่า กินได้อยู่
พี่จะกินอันไหน
พี่น้องเบิ่งดูมันเห็ดอีหยังนี่จะมันออกหลาย ถ้าแม่นเก็บเอาก็จะได้เครื่องรถปิกอัพพุ่นละ
มันมีสมมันบ่เห็นเห็ดหรอก ว่ามันจะมานำมันขึ้นร้านบ่สามร้อยมันสูง
เห็ดตายเบื่อเนาะ ที่มันเห็ดตายเบื่อวะ
มันไปไหนอยู่ก่อใหญ่หรอ
นี่แหละพี่น้องมันนี่ ตาใหญ่อยู่เด้อนี่ ดอกงามอยู่เนาะมือสองก็ได้ วันที่2ไปเก็บเห็ดมือสอง สองกระตา ฟูดดอกมัน นี่พี่น้อง มาหอดเฮือนหอด ตั้งเตาตั้งหม้อเลย ดังไฟเรียบร้อย ล้างเห็ดไปต้มบัดนี้พี่น้อง กะละมังใหญ่ๆ ล้างง่ายพี่น้อง ต้มแล้วก็ล้างอีก นี่ไง สะอ่อนนี่ มาเด้อมาเอาเห็ดไปแกงเด้อพี่น้องเอ๋ย เบิ่งก่อนดูดูดู นี่ถ้าต้มแล้วก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง อันนี้คือต้มแล้วเหรอเนี่ยนี่ ต้มแล้วนะจ๊ะ อันนี้ต้มแล้วเด้อพี่น้องนี่ตอนนี้ต้มแล้ว นี่เมื่อวานนี่เนาะ ไปเก็บเมื่อวานนี่ซุ่มนี่ ต้มแล้วก็จะงามๆ ดอกซุ่มเป็นตาแซ่บ ดูได้ ล้างต่อเด้อ ล้างเห็ดก็ได้พี่น้องเอ๋ยบัดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อรสคนบึงกาฬอีสานพาม่วน ล้างเห็ดต่อกันเด้อบาดนี้ ได้เวียกละ กอกเห็ดพี่น้อง ทั้งกอกเห็ดกอกใส่ตู้เย็นทั้งสิกิน เป็นตาอยากเนาะพุดะ บ่ขมเด้พี่น้อง มีวิธี หวาน ปานเห็ดเผิ้งกัน น้ำก็มันบ่อาบไปเก็บเห็ดมา ต้มเห็ดอยู่กับพ้องกัน บ่ขมเด้อบ่ขมเด้อเห็ด โอ้ย ดูดถ้วยบัดทีนี้ เป็นผู้เฒ่าแปลกศาสตร์มันกินขมๆ กินแบบหวานๆ ไผบ่อยากให้มันขมเราก็มีวิธี บ่ให้มันขมเนาะ ก็ลางคนมันก็มักขม แต่ว่าอยู่บ้านบ่กินขมนะคน ขมแน่ได้แจ่วเพี้ย เอ้อ มาพี่น้อง